เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา พลตรีอานนท์ เพชรคำ หัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบก และคณะ ตรวจเยี่ยมหน่วยในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 เพื่อกำกับดูแลงานด้านกิจการพลเรือน ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบก โดยมีวัตถุประสงค์เยี่ยมให้กำลังใจและให้คำแนะนำการปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือนของหน่วย ในเรื่องการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้มีความพร้อม รวมทั้งสำรวจความต้องการยุทโธปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้ ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเต็มขีดความสามารถ โดยมีพันเอกสุรพงษ์ยอดอินทร์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ให้การต้อนรับและร่วมปฏิบัติภารกิจ ในการนี้ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 23 ได้นำเสนอผลการปฏิบัติงาน ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่สำคัญของหน่วย โดยมีศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 6 ขอนแก่น สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่น และหน่วยขึ้นตรงศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 23 ร่วมให้การต้อนรับ พร้อมบรรยายสรุปด้านการบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ต่อจากนั้นได้นำคณะทำงานลงตรวจพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ซึ่งลำน้ำชีได้เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร และที่อยู่อาศัยของประชาชน บริเวณบ้านหนองปลาเข็ง ตำบลท่าพระ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น หลังจากนั้นตรวจเยี่ยมพื้นที่ประสบอุทกภัย บ้านคุยโพ และบ้านปากเปือย ตำบลบึงเนียม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ท้ายสุดของลำน้ำพอง และจะได้รับผลกระทบจากลำน้ำพองเอ่อล้นตลิ่งเป็นประจำ หากมีการระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ในปริมาณที่สูง ต่อจากนั้นมวลน้ำจะไหลบรรจบกับลำน้ำชีที่บริเวณประตูระบายน้ำ D8 ก่อนที่จะไหลเข้าสู่พื้นที่จังหวัดมหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร และบรรจบกับลำน้ำมูลไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่จังหวัดอุบลราชธานีต่อไป ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน